Say hi ค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดอะไรวะ อุ้ยขอโทษ <laughs> ดวงแก้วปะ ใช่ไหมดวงแก้วใช่ไหม
ใช่ตลาดดวงแก้ว
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณหกโมงครึ่ง ซึ่งบางร้านก็ยังไม่เปิด บางร้านโป๊ะ <laughs> เกือบล้ม บางร้านก็เปิดแล้วนะคะ แล้วก็จะเดินตะเวนไปก่อน อุ้ยแถวนี้ตลาดเยอะมาก เยอะจริงๆ อันนี้แค่ข้างในนะ ยังไม่ออกไปดูข้างนอกเลยนะ ของเยอะ ของเยอะ มีกับพงกับข้าว ขนมจีน แกง แล้วก็อะไรบางอย่างที่เราก็ยังไม่เคยรู้จักมาก่อนเหมือนกัน แล้วก็มีน้ำ แก้วเขาสวยจังเลย นี่น่ากินจังเลย คืออะไรนะ ทำไมอ่ะ แล้วก็มีข้าวมีขนมหวาน ไก่ย่าง มันทอด อันนี้ขนมไทย อุ้ยน่ารักอ่ะ อุ้ย โอ้ โอ้โห อืม เห็นลุงแก เราจะไปให้ลุงแก ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะเดิน ไปหาอะไรกิน
ทำเลไหน ตลาดนี้เหรอ ก็ขาย ใช่เขาขายกันในตลาด
เราอยากกินอะไรหลายๆอย่างเลยอ่ะ
ตลาดนัด
โอเควนมาที่เดิม
ก่อนค่ะอะไรดีคะพี่
เอา
ขีดละเจ็ดสิบ
เอาชิ้นนี้ค่ะ
กระเป๋าตังค์อยู่
ไม่รู้
อย่าเอานิ้วนะ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คืออะไรลูกชุบเหรอ
ใช่ อันนี้จะเป็น
ลูกชุบใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ลูกชุบ
อันนี้เป็นอะไร
เป็นขนมแบบไหนอะ
อันนี้คืออะไรเหรอคะ
เยลลี่เหรอ
เออขนมชั้นทุเรียนจ้ะ
อ๋อ
กินทุเรียนแท้เลยนะ
ฉัน ไม่เอาเข้าห้องแอร์
อยู่ได้หลายวันด้วยตัวเองสามวันไม่ต้องแช่หน้าเหมือนกันเรียกอันนั้นขนมใส่ไส้ค่ะ
เอานี่ไหม
ยี่สิบบาท
ได้
ป้าเอาไหม
น่ารักเชียว อันนั้นจะมีฟักทองมีกล้วยมีมันม่วง
มีทุกอย่างเลยน่ากินน่ากิน วิน่ารักว่ะป้า เฮ้ยน่ารักว่ะโอ้ของเด็ก เนี่ยวะ <laughs> ของเด็กน้อย เราก็จะไปตะเวนต่อ จริงๆมีเสื้อผ้าเยอะมากเลยอุ้ยกระเป๋าน่ารักอ่ะ อุ้ยป๊าป๊าอันนี้ก็น่ากินนะ ก็อยากอ่ะ ก็อยาก แล้วหนูก็อยาก เอาแมว อร่อยนะ
ไม่เอา
เอา น่าอร่อยมากเลย เฮ้ยป้าเดี๋ยวนี้เขาทำบุญกันแบบนี้ด้วยเหรอ
หืม
เดี๋ยวนี้เขาทำบุญกันแบบนี้ด้วยเหรอ
ใช่
หนูไม่เคยรู้เลยนะ ไหว้ก่อน อุ๊ยรองเท้าใคร อุ๊ยขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจเลย ทำบุญเคลื่อนที่
แต่ก็มีแบบทำบุญไม่เคลื่อนที่ พระอยู่กับร้าน แล้วก็ทำบุญออนไลน์
อ๋อ
ว่าทำบุญนะคะนอนนอนมาแล้ว
อ๋อ อุ๊ย เดี๋ยวนี้ประเทศไปไกลแล้วเนาะ มีทำบุญออนไลน์แล้วด้วยอ่ะ ป๊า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 กินไหม ซีฟู้ดอ่ะ ซีฟู้ดเหรอ โอ้โห อันนี้เสื้อผ้ามือสองใช่ไหมเนี่ย น่ารักอ่ะ
ข้าวอะไร
ข้าวเหนียว มีเสื้อผ้าเยอะแยะเลย ชอบกินมากเลยนะ แต่คือตอนนี้ซื้อเยอะแล้ว หยุดก่อน stop ชิชู ป๊าป๊าชอบเสื้อคอปกไหม ป๊ากินขนมครกไหม กิน กินไหม อันนี้คือสุดดั้ง เดิมแล้วที่ใส่หอมใส่ข้าวโพดอ่ะ เอาข้าวโพดเอาข้าวโพดเนาะ เอาข้าวโพดเนาะ เอาไหม เอาไหม เอาข้าวโพดชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็ ป๊าป๊า ป๊าป๊าชอบกินอันนี้ไหม
ชอบ
ชอบใช่ไหม แล้วก็ดอกแค รู้จักอันนี้ไหม
ยอดอะไร
ป๊าไม่รู้เหรอ เอากี่ห่อดี เอาสามห่อเนาะแล้วสองพอ
สอง
เอาสองห่อค่ะ
ข้าวเปล่า
ข้าวเปล่าด้วยเหรอข้าวเปล่าที่ห้องก็มีเข้าไปหุงก็ได้
เอาข้าวเหนียวดีกว่า เออข้าวเปล่า ที่ห้องก็มีเยอะแยะ
สิบบาท ไปค่ะ เราจะมาซื้อองุ่นเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบกินมากอุ้ยมันใหญ่จนมันแตกเลยอ่ะ เอานี้เนาะ เอาช่อนี้จ้า หนักมาก ตังปาคงไหมเนี่ยไม่พอของหนูได้ดิ
นึกว่าอะไร ร้อยแปดสิบสองกินร้อยแปดสิบพอออกไปเลย
เย้แม่ค้าลดให้สองบาท
กินร้อยแปดสิบนะลูกนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณจ้ะโอเคจ้ะจ้ะ
ขอบคุณขอบคุณค่ะ ทุเรียนหนูอย่าลืมมานี่เลย <laughs> เราจะไปหาสิ่งหนึ่งที่ทุกคนอาจจะตามหาเหมือนกันนะคะ นี่ <laughs> ทุกอย่างมากเลย
ดูก่อนจ้า
อันนี้คือสุกแล้วใช่ไหมคะพี่
พี่ลองแตะเนื้อได้เลยอะค่ะ
แข็ง
อยากได้สุกกว่านี้ เหลือห้าสิบบาท เราจะออกจากที่นี่กันแล้วนะทุกคน ถ้าเราไม่ออกอะแน่นอนว่า เราจะต้อง <laughs> เราจะต้องอะไรดี ป๊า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 กินแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้ก็อร่อยแล้วเนาะ ถ้ามีน้ำพริก ถ้ามีน้ำพริกเราก็กินข้าวอร่อยแล้วเนาะ โอ้โห อันนี้คือของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะว้าหันมาหน่อยสิ ว้าหันมาหน่อยสิ เร็วเยอะมากฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นด้วย นี่ งั้นคลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะหนูจะเป็นแบบมือใหม่อาจจะแบบยังไม่เซียนเท่าไหร่แต่ว่าก็จะพยายามทำให้ น่าดูแล้วก็อู้ทุกคนดูแล enjoy กับหนูไปด้วยกันอะไรแบบเนี้ยเข้าใจไหม งั้นบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะอืม